สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาเบิ่งถั่วม่วงค่ะ ถั่วข้างม่วง ปลอดสารค่ะ นอนกินละถั่ว ถั่วข้างม่วงเขาเรียกเป็นถั่วพุ่มว่าถั่วพุ่มม่วง บ่แม่นค่ะเพื่อนๆแปลงกาย แปลงกายเป็นถั่วข้างม่วง งามงามค่ะเพื่อนๆดกพร้อมนี่ค่ะ ดกขนาด เบิ่งลูกยาวยาวค่ะเพื่อนๆเบิ่ง อืม ยาวกว่าศอกหนึ่งอีก ยาวขนาดค่ะเพื่อนๆ ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มม่วงครั้งแรก ซื้อเข้ามาเขาบอกว่าถั่วพุ่มม่วงแต่บ่แม่นละค่ะเป็นถั่วข้างม่วงค่ะพี่น้อง มันลูก ลูกหนึ่งลูกหนึ่งฟักหนึ่งฟักหนึ่งค่ะพี่น้องยาวยาวนี่ค่ะ ดกขนาดค่ะเพื่อนๆพามาเบิ่ง นี่ค่ะ ข้างไม้ไผ่ล่ะเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดข้าง นี่ ดกขนาดค่ะเพื่อนๆเบิ่ง เห็นบ่ค่ะนี่นี่นี่อันนี้ก็แมน ข้างในนั่น แมนเมดค่ะเพื่อนๆนี่ แมนเมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ถั่วม่วง ถั่วข้างม่วง ฝักยาวๆค่ะเพื่อนๆเบิ่งนี่ค่ะ นี่อันนี้ก็แมนค่ะนี่ โอ้พี่น้องเห็นบ่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ ถั่วม่วงถั่วม่วงค่ะเพื่อนๆเบิ่ง ฝักยาวยาวค่ะเพื่อนๆเบิ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะ อืมกำลังออกดอกออกจันเนี่ยนี่ค่ะ โอ้ยบักหลายนึงค่ะเพื่อนๆเบิ่งเนี่ยค่ะ โอ้ยมึง เพียบเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ถั่ว ถั่วม่วงของเรา ดกขนาดค่ะเพื่อนๆนี่ปลูกไว้กินค่ะเนี่ย โอ้เนี่ยค่ะ ดกจริงๆค่ะ อืมอันนี้ถั่วพุ่ม นี่ถั่วพุ่มขาว ถั่วพุ่มขาวนี่ นี่ค่ะ ฟักขาวค่ะนี่ถั่วพุ่มขาว เป็นถั่วพุ่ม แต่ฟักเขาเหมือนถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆมันถั่วฝักยาว ดกขนาดเลยค่ะ ถั่วพุ่มก็งามถั่วพุ่มก็ดก นี่ค่ะ ถั่วพุ่ม อืม อืมฟักนี่ ฟักนี่ใหญ่ละ พันธุ์เดียวก็อยู่ที่ปลูกอยู่นาค่ะเพื่อนๆอืมนี่ค่ะอวบๆทั้งนั้นเลย อวบๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ พันธุ์เดียวกันค่ะ นี่แกเอาเม็ดมาปลูกอยู่พี่ ปลูกอยู่หน้ากระดกอยู่นี่กระดกค่ะเพื่อนๆนี่มึงนะต้น ต้นงามงามค่ะเพื่อนๆ ถั่วพุ่ม ฟักใหญ่ๆ ฟักอวบๆนี่ อันนี้ฟัก ยาวค่ะ อืม ถั่วม่วงค่ะเพื่อนๆ เบิ้ง นี่เห็น เห็นคักๆ นี่นะพี่น้อง เบิ้งค่ะนี่ โอ้ มดแดง มดแดงก็หลายเบิ่งเนี่ยค่ะ นี่ดอก มดแดงก็เพียบเลยค่ะ มดแดง มดแดง มดแดงเฝ้าบักถั่ว บ่แม่นมดแดงเฝ้าบักม่วงเด้ มดแดงเฝ้าบักถั่วเด้ นี่ถั่วพุ่ม อยู่นี่ก็ถั่วพุ่ม อันนี้ก็ถั่วพุ่มค่ะ นี่ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่ม อันถั่วม่วงค่ะ พี่น้องเห็นปะ โอ้ย สะอ่อนน้ำบ่ <laughs> เนี่ยฟัก ฟักแม่นสันๆเลยค่ะพี่น้องมึงเนี่ย เบิ่งฟัก เนี่ย เนี่ยฟัก ยาวๆทั้งนั้นเลย นี่กองกับพื้นเลยนี่ ของกับพื้นเลยค่ะมันนักแหละมันก็จะหัก มันก็จะขาดเนี่ย เออ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย เนี่ย ต้องเอามาวางไว้บนไม้ไผ่นี่ ข้างไม้ไผ่ ยาวขนาดเบิ่งฟักนี่ ยาวขนาดค่ะเพื่อนๆเบิ่ง ถั่วม่วง ถั่วม่วง อืม นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มี นี่ อันนี้ก็มี นี่ นี่มันยอดนี่ เพียบเลยค่ะนี่ เพียบเลย โอ้ นี่กำลังออก มดแดงเพียบเลยค่ะ นี่ค่ะ มดแดง มดแดงไฟเฝ้าบักถั่ว มดแดงเฝ้าบักถั่วค่ะ นี่ค่ะ หลายหลายค่ะเพื่อนๆ อืม บักถั่วของเรา เพียบเลยค่ะ ถั่ว หลายหลาย นี่ค่ะ ถั่วม่วง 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 นี่ค่ะ อันนี้ก็เห็นไหมคะ ดกดก อืม ดกขนาด ถั่วม่วง ถั่วม่วงค่ะเพื่อนๆ อืม นี่ค่ะ โอ้ยค่ะเพื่อนๆ เห็นป่ะเนี่ย <laughs> เห็นคักๆ เห็นตรงนี้ นี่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  นี่นี่นี่ ยาวป่ะ <laughs> ถั่วม่วง โอ้ย ปีปีปี อืม ถั่วม่วงของเรา ขอบคุณมากมายค่ะ เพื่อนๆที่มารับชม เจอกันคลิปต่อไปค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ